ตำบักแตงเด้อ บ่แม่นตำบักหุ่ง
เอา บ่กินบ่ต้อง
อิหยังสิว่าหยัง พ่อใหญ่ กินบ่ตำบักแตง
บ่ อยากกินตำบักหุ่ง
เอามันมีบักแตงสิตำบักแตงสิกินบ่กิน
บ่
บ่กินอีหลีบ่
บ่
ข่อยตำเจ้าอย่ากินเด้อ
เออ
โอ้ยพ่อใหญ่หาสิตำบัก สิพรุ่งนี้สิตำบักแตงกับ ไก่อบ ไก่อบ ไก่อบกับทอดปลาดุกดีกว่า ทอดปลาดุก ปลาดุกตัวบักใหญ่
อุ่นเตาเปิดความร้อนไว้ก่อนเลยข้ามขั้นตอนหมักไก่จัดใส่ถาดยัดเข้าไฟโลดแนวมันสิได้กินไวปิดเตาความร้อนบนล่างเปิดพัดลมพร้อมความร้อนอยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบองศาอบไปอบมาจั่งลดไฟลงเอาเว้าแล้วก็เอาปลาดุกมาทอดสุกเหลืองกรอบแล้วก็เอาจัดใส่ถาดป๊าดมันก็เป็นตาแซ่บปานนี้ตัวปรุงน้ำตำหมักแตงไว้ก่อนนัวๆย่างเข้าครัวเบิ่งไก่ก่อนมันสุกแล้วไปเหลืองหอมได้กลิ่นมาแต่ไกลก็ย้อนว่าเปิดไปพ้อเพจไก่หมุนไทยกสินก็เลยอยากนำเพิ่นเฮ็ดกินสั่นตัวแต่ว่าของข่อยไก่อบนี่ขออนุญาตฝากร้านเนื้อไก่เขาหมักนุ่มแซ่บยันกระดูกใครกินแล้วท้องไม่ผูกให้เตะปากผันชีวากินกระดูกมันสิท้องผูกตัวอย่าไปหากินเด้อนี่เด้อเบอร์ติดต่อเพิ่นมีบริการส่งถึงที่กินวันนี้อิ่มไปยันซาดหน้าซาดหน้าตัวโตบักใหญ่เนาะร้อยเจ็ดสิบบาทถือคักก็เฮ็ดไปหาซื้อกินเด้ออุดหนุนเพื่อนสาวซะแน่ตำบักแตงคือบ่แหร่บักกอกก็คือใส่อยู่อู้สีสันเป็นตะกินถ้าคนเป็นวินได้กินก็สิส่วงวะส่วงวะ
ขอ เอิ้นคนกินข้าวแน่
มาเด้อมากินข้าว
มื้อนี้ได้หยังกินพ่อใหญ่
ทอดปลา ไข่ เอ่อตำบักหุ่ง
ตำบักแตง ก็เป็นตำบักหุ่ง สวัสดีจ้ามาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันจ้ามากินข้าวนำสาวกสิน
มาเด้อมากินข้าว
ฮ้อนข่อยอุกอังเอาข่อยจะกินข่อยฮ้อน แซ่บบ่ ขี้คร้านทอดมื้อนี้ก็เลยอบเอา ใส่กระหน่ำซีมมากันนะเก็บไว้ให้ลูกกินนำเด้อ Keep for give one maybe him like
อืม One. No.
this อ่ะ ซิมไก่เหมือนกัน โอ้ยหอม ตำบักแตงเด้อนี่บ่เป็นตำบักหุ่ง Cucumber cucumber อืม กินว่าตำบักแตง
บ่ อยากกินตำบักหุ่ง
มือข่อยมันหลอก ใส่ถุงมือเอา ทอดปลาดุก ตอนบักใหญ่เลย สุกบ่น้อตอนใหญ่ๆ อืม
Yes, I think.
อืม
แซ่บ
อืม
Keep it further. Okay. ปลาเอียง
ปลาดุก ปลาดุก fish catch ปลาดุก มันว่า fish catch หรือ catfish
Catfish.
<laughs> Catfish เอาพวกสิบ่กินพ่อใหญ่ตำบักแตงได้ดิว่าเป็นตำบักหุ่ง
เอา บ่กินบ่ตรง
อิหยังสิว่าหยัง สิว่าอิหยังสับสนบ่
เอา กู เอา กูกินบ่ได้ติเออ
เอ้าก็ถามซื่อๆนี่ล่ะเจ้าก็ว่าบ่กินตำบักแตงเนาะแต่ว่ากินตำบักหุ่งเนาะยามถามให้ว่าบ่กิน
กูละเงิด
โอ้ย